มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหลเนาะครับ จุดแรกที่เราสิใส่นะครับ นี่ครับอยู่ในน้ำนี่เนาะโอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาทางนอกเลยครับ
สุดยอดเลย
บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับตอนบ่ายๆครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมา ใส่เบ็ดปลาไหลเนาะครับ จุดที่เฮาสิมาใส่นี่เป็น เป็นคล้ายๆสระนะครับข้างห้วยครับ ข้างคูห้วย แต่ฝั่งนี่เป็นฝั่งที่ติดหัวนาเฮานะครับ เห็นห้อยเขาเจ้า แท่งเนาะครับแท่งแล้วเขาเจ้าขุดมุนเรื่อยๆแล้วครับ แต่ว่าก็ไปย่างสำรวจเบิ่งเห็นอยู่สองหูครับแต่จักสิมีตัวบ่มีครับย่านแม่นเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วอยู่ ก็ จังไดก็ลองเบิ่งครับ คันได้ตัวก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ว่าเขาเจ้าแท่งมุนเรื่อยๆครับแท่งไปไว้ๆนี่แหละครับทั้งแท่งทั้งขุดเอาแล้วครับ ห้อย ไปครับ ใส่ถิ่มไว้จักสองหลังเนาะ นี่ครับพี่น้องจุดแรกที่เราสิใส่นะครับ นี่ครับอยู่ในน้ำนี่เนาะเป็นหู ตอนนี้ บ่แน่ครับอาจสิบ่มีตัวแล้วก็ได้หูนี่ เพราะว่ามันมีขี้ตมเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับลองใส่เบิ่งถิ่มเบิ่งไว้เบิ่งครับ ถือว่ามีครับก็ถือว่าโชคดีครับ นี่ครับหลังแรกใส่ถิ่มไว้นี่แหละครับ ขออนุญาตเสียบเหยื่อก่อนครับ เอ่อลืมบอกครับเหยื่อวันนี้เราก็ หาง่ายครับเอาเหยื่อใส่เดือนนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อใส่เดือนเราเสียบแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ผมจะเอาไม้แย่นะครับแย่ส่ง เข้าไปในหูหน่อยนึงครับ ถือหูบ่ล่ะ โอเคครับ หลังแรกก็ ใส่ทิมอันนี้แล้วครับ เรียบร้อยนะครับหลังแรกครับไปครับหลังที่สองครับ นะครับพี่น้อง หลังที่สองเข้านะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผมก็สิแย่คือเก่า แย่ลงหูคือเก่า มื้อนี้มาผู้เดียวครับ เอ่อแม่บ้านบ่ได้มานำนะครับค่าซักผ้า เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใส่แค่สองหลังนี้นะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาถารุ่นถยามน้ำกันครับผม โอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาทางนอกเลยครับ ออกมาทางพี่ มึงครับพี่น้องโตพี่เนาะโอ้ตกไงเลยครับ โอ้ย นะครับ นะครับอืมได้บาน โอ้ยห้อยเก่าเขาเจ้ากระถึกเฮ้ย แต่ว่ายังเหลือครับ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ มาแล้วครับเอ้ย เออมาแล้วพี่น้องเอ้ยได้เขาแรงแล้วบานนี้ โอ้ยใส่สวยเลยครับ เหลืออีกหลังนึงเนาะครับหลังนึงเขาบ่ติดเนาะ ครับเอากลับบ้านครับ โอ้แนวใส่กับบ่ได้เอามาครับตอนนี้ ถือไปสิละ นะครับ เอา ได้แนวกินแรงแล้วฮะ
คือหมานแท้
<laughs> ใส่ห้อยเก่าเขาเจ้า ใส่สองหลัง
โอ้คือหมานแท้ข้อยว่าอยู่เจ้าหายไปไส
อันนี้ได้
วะ
ได้เมนูแล้วฮะ
<laughs>
ได้แนวเฮ็ดกินแรงแล้ว
จ้า
เฮ็ดกินแรงคือเฮ็ดตอนไหน
แล้วแต่เจ้าแหล้ว ตอนแลงหรือตอนเช้าเดี๋ยวจั่งค่อยว่ากันตอนนี้กินข้าวเราแต่แล้วอิ่มแรง
ไป เออ เออ เออเขาว่ากันเอาไปค้างไว้ก่อนครับ
จ้า
อ่าเฮ้ยหมานหมานครับ
โอ้หมานเด้อ ข้อยกำลังอั่นซั่วอั่นเหง้ากกบักนาวอยู่
มา อ่าอ่าอ่าเฮ็ดเบียกตัว
จ้ะ
มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ด
รึเฒ่า
ต้ม ต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลเรามื้อนี้ สูตร
สูตรย่างก่อน
เอ่อย่างก่อน
จ้า
นะครับ หอมหอมนะครับ
ให้มันมีกลิ่น กลิ่นควันไฟ กลิ่นย่างก่อนนะ
อืม
มันสิเป็นอีกรสชาติหนึ่งกับที่แบบเราต้มสดสดนะ
พ่อเฒ่าเพิ่นมักครับต้มปลาไหลนี่
เพิ่นบ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่า ก็เลยสิจัดให้เพิ่น เราสิปิ้งข่าใส่นำสูตรนี้ เดี๋ยวถ้า ถ้าผู้ใดอยากเอาสูตรนี้ไปใช้ก็ติดตามเบิ่งนำกันค่ะ เดี๋ยวปูสิพาเฮ็ดเนาะ อากาศเปลี่ยน น้ำเดือดแล้วเราคั่วเครื่องแกงเรานะ
คั่วไปเรื่อยเรื่อย
คั่วหอมหอมก่อน
ให้มันหอมนะครับ
ข้อยสิชิม <chuckles> เออ <laughs>
ชิมบ่ อ่า ขั้นตอนการชิมซั้น เป็นใด
เป๊ะแรงเถาะ
อ่า
เป๊ะจริงจริง
เป๊ะอีหลี
ค่ะ เป๊ะอีหลีเลย <chuckles> ข้อยสิใส่ใบกะเพราเลยเดะ
อ่า
รสชาติมันกลมกล่อมพอดีแล้วนะ
ครับ เมนูเสริมครับ เมนูไข่น้ำ แม่นบ่
จ้า ไข่น้ำ
ครับ ง่ายง่ายครับ
เมนูนี้สิใส่น้ำหลายหลายแหน่เด้อ เพราะว่าจะตั้งใจเฮ็ดซดน้ำ
อะ ไป ลงไป
ตัวนี้ใส่หลายก็แซ่บหลายสำหรับคนมักผัก มันจะหอม อืม
เอา พริกไทย เพิ่มความหอมครับ
จ้ะ จ้ะ ขาดบ่ได้เลยตัวนี้ ใส่ลงไปเลย ไป แต่งพาข้าวเลยเรา เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
จ้ะ
ติดกินต้มเอี้ยนนะโลด
เอ้ย
เฮ้ย
เมนูโปรดพ่อตาเลย
คงมักโพเด้น
เครื่องเน้นเน้นหอมหอมเลยค่ะ ต้มเอี่ยนเราเนาะ มา มาเบิ่งเมนูต่อไปกันเลยจ้า อืม เมนูนี้ต้มจืดไข่น้ำ
จัก
พ่อตาเคยกินบ่
โอ้โอ้ย บ่เด้บ่เคยจักเทื่อ
<laughs> ปกติกินแต่ขั่วไข่แม่นบ่
โอ้ย เบิดเท่านั้น มีแต่ขัวเอา
<laughs> อะ
โอ้แนวสูตรนี้ก็
อันนี้ที่เลย
เมนูนี้จัดให้พ่อตาลองคอเดะนี่
อืม
แก้เผ็ด เอ้า คือบ่เทลงเลยล่ะเฒ่า
มันสิฟง
อ๋อ มันจะฟง <laughs> บัดใดแท้มันจะฟงใส่ตา
<laughs>
อืมบ่ว่าแล้วเนาะลูกเนาะ
<laughs> เออ
ไปเทลงไปตำเอาโลดติส่ำ
เทลงมาอีกเฒ่า
ปลาโดด อัน
เต็มถ้วยเลย
เออ
ตีโดด
หั้นล่ะอ๋อ
นี่อ่ะ บาดนี้
บัดใดแท้ย้านมันฟง
โอ้ย อืม
ฟุ้งลวก ๆ
<laughs> บึ้ย เมนูเสริมเรา กะละมังหนึ่งเลยบาดนี้
ตัวนี้ก็แดงจึ่งครึ่งมีแต่แซ่บมีแต่หวานเลยเว้ยนี่ก็ได้
ต้มเอี่ยนก็ บึ้ย ของหวานล้างปากพ่อตา ของต้องมีนะแตงโม โอ้ มื้อนี้เมนูเราสองอย่าง
สุดยอดสุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดเนาะพ่อเนาะส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะพ่อ
อืม
โอ้ยสุดยอด
เอาเอาพ่อตาคือสิหิวข้าวแรงแล้วล่ะ
เอาแล้วกันว่าอันนั้นพอหิวนะ
อ่า กินข้าวเลยตา กินเลย
มาเอาลุย มาเด้อครับเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ
มาครับมาพี่น้อง เออกินกระแดงนำกันนะที่นี่
<laughs>
ต้มปลาไหลมันครับ
<laughs>
<laughs>
เออ
อ้าว อื
เป็นไดพ่อ
ม
อืม
เป็นใดตา
แซ่บลูกแซ่บ
นั
พ่อก็บ่เคย่กินจักเทื่อเลยเนี่ย
น <chuckles> ต้มจืดไข่น้ำ
บ่มีแต่ขัวเว้ย
จ้า
สิแซ่บกว่านี้อยู่เดะพ่อคันแบบบ่ต้องเป่าเลย
โอ้ยหม
แม่นอยู่บ่ล่ะเฒ่า มันสิบ่ลวกปากหวา
มันสิตั๋วให้พ่อเฒ่าน้ำร้อนลวกเด้เนี่ย
<laughs> มีการหยอกพ่อเฒ่าอีก มีแผนเดะเจ้านี่บอกว่าพ่อบ่ต้องเป่าว่าซั้น อย่าไปเชื่อเด้อพ่อลูกเขยเซียงเมี่ยง
เป่าเป่าอยู่เด้อพ่อเด้อ
เป่าอยู่เป่าอยู่
<laughs>
พ่อเป่าอยู่
เนี่ยปลาไหลเราบาด
ลูกเขยเซียงเมี่ยงสิล่อให้พ่อเฒ่า อั่น ซดน้ำร้อน <chuckles>
อืมหาอยู่ถึงเลย
เอาเลยพ่อจัดเลยเราบาดเนาะ
อืม
จัดเลยครับ
<chuckles> อื
อืมสุดยอดลูกเลย
ม <laughs> อ่า บัดนี้ปู่ก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
ครับ ลมๆหนาวๆจั่งซี้ซดน้ำร้อนมันแห้งท้อง
อืม
ระวังข้อยวางยา เอาช้อนหนูคือลงมา อั่น กองอยู่ลุ่ม